สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube Facebook หรือว่า TikTok ทุกท่านนะครับ วันนี้มาแล้วนะครับรถ มาตรฐานส่งออกนะครับ ต้องว่ารถมาตรฐานส่งออกนะครับ เพราะรุ่นนี้ออกสปปลาวเยอะนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทางฝั่งสปปลาวด้วยนะครับ วันนี้ผมมีคูโบต้านะครับ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าสอง นะครับ รถเช็คสภาพใหม่นะครับ เก็บงานเก็บสีใหม่ทั้งหมดนะครับ ยางใหม่ทั้งสี่เส้น ชุดใบมีดนะครับคมใบมีดเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีที่เขาเรียกว่าเป็นแปรงแซะดินเนาะมาให้พร้อมนะครับ พวกลูกหมากนะครับคานหน้าต่างๆ เช็คให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ สีเก็บใหม่สวยๆครับข้อปลายเลสปลายไดนะครับ ชุดห้องโดยสารครับ พื้นยางเบาะนะครับ พวกคอนอ่าพวกพวกคอนโซลเปลี่ยนใหม่นะครับ ไมล์ชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ไมล์ชั่วโมงการทำงานนะครับ ไมล์ชั่วโมงการทำงานจะไม่ขึ้นนะครับนะ เพราะว่ามันดำแล้วนะครับ มันดำก็ตามอายุการใช้งานเนาะ มันปีห้าสองเนาะ มันปีห้าสองก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วผมก็ up size เป็นเวทนะครับ เป็นเวทกลมให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ท้ายนะครับสวยๆนะครับ แขนหลังนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นของรถไถฟอร์ดใส่ให้นะครับ เราจะได้ไปยกน้ำหนักได้เยอะๆนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีกระบอกช่วยยกด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ คันนี้จะได้อุปกรณ์สองชิ้นหน้าหลังนะครับ ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้จะเป็นเกียร์ torque เกียร์น้ำมันนะครับ เราเข้าเกียร์ได้เลย โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ เดี๋ยวเราคอยดูนะครับว่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์ทำยังไงนะครับ คันนี้ขายเป็นเงินสดนะครับ ราคา หกเก้าเก้า คือราคา หกเก้าเก้า คือจบในไทยนะครับ ไม่รวมค่าภาษีค่าข้ามนะสำหรับพี่น้องฝั่งสปปลาวที่ติดตามบอกว่า หกเก้าเก้า รวมส่งลาวไหมไม่รวมนะครับ คันนี้จบอยู่ที่ไทยคือ หกเก้าเก้า นะครับ ถ้าเอาออกนอกประเทศนะครับ ก็คือเคลียร์ภาษีระงับทะเบียนอ่าแล้วส่งถึงหน้าบ้านเนี่ย บวกเพิ่มอีก เก้าหมื่น นะครับอ่ะดูรีวิวการทำงานครับ รอบ ไม่ได้ต่อสายไม่ได้ต่อสายไว้ รอบก็ปกตินะครับ อ่ะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจนะครับ รีบเลยราคานี้ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะครับ รถ ปี ห้าสอง นะครับ มาตรฐานส่งออกนะครับ ราคา หกเก้าเก้า นะครับ ใครที่สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับ อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีฝากเบอร์โทรไว้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด นะครับ ขอบคุณครับ